เสร็จแล้วค่ะคุณลูกค้า แล้วก็มีเก็บเพิ่มอีกหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาทนะคะ
ขอโทษนะคะ เมื่อกี้บอกเก็บเพิ่มใช่ไหมคะ ตอนแรกเก็บไปแล้ว สามพันสองร้อยสิบเจ็ด บาท พอมารับพรบทำไมถึงเก็บเพิ่มคะ
เออขอโทษค่ะ พอดีดิฉันลืมคิดน้ำหนักรถยนต์ แล้วก็ค่าปรับล่าช้าจากการจ่ายภาษีด้วยอะค่ะ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ครั้งก่อนก็ทีนึงแล้ว ให้จ่ายเพิ่มแบบนี้ทุกครั้งก็ไม่ไหวนะคะ
มีอะไรกันคะคุณกิฟต์
นี่ค่ะ เขียนใบเสร็จผิด ต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก มันเสียเวลานะคะ
แป้งพี่บอกหลายครั้งแล้วอะเรื่องใบเสร็จก่อนส่งลูกค้าต้องตรวจให้เรียบร้อยก่อนนะ มันสำคัญมากนะลูก
หนูขอโทษจริงๆค่ะพี่ คือว่าเงื่อนไขมันเยอะ หนูจำไม่หมดจริงๆค่ะ
พี่เข้าใจว่าแป้งเหนื่อย แต่ร้านเราต้องรับผิดชอบลูกค้านะ ปัญหาแบบนี้ไม่ควรเกิดซ้ำๆนะ แล้วแบบนี้ถ้าพี่ไม่อยู่อะจะแก้ปัญหายังไง
ถ้าครั้งหน้าเป็นแบบนี้อีก ดิฉันไม่มาทำที่นี่แล้ว คงต้องไปทำกับเจ้าอื่นแล้วล่ะค่ะ
ใจเย็นๆค่ะคุณกิฟต์ดิฉันขอรับผิดชอบเอง ดิฉันจะหาทางแก้ไขให้เร็วที่สุดค่ะ แป้ง พี่คิดว่าถ้าเรายังทำงานแบบนี้อยู่นะ มันก็จะมีปัญหาต่อไปไม่จบ พี่คิดว่าจะให้แป้งใช้โปรแกรมออกใบเสร็จจ้ะ
โปรแกรมเหรอคะ
ใช่จ้ะ โปรแกรมจะช่วยออกใบเสร็จอัตโนมัติ คิดยอดให้เอง รายการที่ต้องชำระจะขึ้นมาครบ แค่เลือกประเภทรถข้อมูลครบ ไม่ต้องกลัวเขียนผิด แล้วก็ไม่ต้องกลัวลืมอะไรอีกเลย
งั้นหนูก็คงจะทำงานได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ
ใช่แล้วพี่ไม่ได้อยากดุนะ แต่พี่ก็อยากให้ร้านเรามีระบบ ให้ทุกคนทำงานสบายใจ และลูกค้าก็ต้องเชื่อมั่นในร้านเราด้วยนะ